โอเค Tell me.
เอาพี่เวฟพี่เวฟพี่เวฟ ด้านนู้นเลยคำแรกเลย มีไหม เออ คำนั้น โอเค
ยากไปไหมครับยากไปไหม
โอ้ เออ เดี๋ยวนะฮะคนแรกเนี่ยฟังเหมือนภาษาไทยมากมาด้านนี้นะครับคนละภาษา คำว่าคำนั้นพูดว่าอะไรคำนั้นพูดว่าอะไรฮะ
โอเค six えなんだって。
さっき教えていただいた言葉はタイ語の言葉何でしょうか。
ああ、みんなで言います。
เออ
いきますよ。
อ่า
いくよ。
พูดพร้อมกันแล้วกันนะครับไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงนะครับ ตอบมายาวเหลือเกิน
<laughs>
ไปเลยนะ
せーの。
อ๋อ แปลออกไหมเอ่ยแปลออกไหม ร้อนไหมร้อนไหม
合ってますね、合ってますね。
Long, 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 long. Very long.
ร้อน
意味
ร้อน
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 とても暑い。
ร้อน ร้อน
ร้อนจากอะไรร้อนจากแฟนๆหรือร้อนจากอากาศ
ร้อนไหม อ๋อเขาถามว่าร้อนจากแฟนๆหรือว่าร้อนจากอากาศ
なんで皆さんの影響で暑くなるのか。
เอาว่าทั้งสองแล้วกันนะฮะ อากาศเนี่ยร้อนแรงแต่แฟนๆร้อน